ตัวเองรู้สึกว่าเป็นไงบ้างคะ ตัวไหนตัวไหนใช้ทาอะไรบ้างคะ แนะนำแม่หน่อยค่ะ
อันนี้คือเอาไว้ทาแก้ม
อุ้ยรู้ด้วยอันนั้นทาแก้มเหรอ
แล้วอันนี้เอาไว้ทาตา
โอ้
ตอนนี้ทาตาทั้งหมด แล้วส่วนนี้ก็คือ
ไหนอันไหนอันนี้ อันนี้ฝั่งนี้ไว้ทาอะไรลูก
เอาไว้ทาตามกัน
ทาตาเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ อันไหนทาแก้มตรงไหนนะ โอโอโอได้หมดเลย แล้วทาปากตรงไหนล่ะลูกมีไหม เอาตรงไหนทาปาก นี่เหรอทาปาก นี่ไงนี่ไงนี่นี่ทาปาก นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยสีเนี่ยทาปากได้ใช่ไหม
เออ
อื
อันนี้ก็คือเอาไว้ทาปาก
ม นี่คือผลงานของ Image ใช่ไหมคะ โอเค วันนี้มาในธีม
ค่ะ
โอ้ มีปัดแก้มด้วย โอ้โห มีการดูดูที่ทำ contour หน้า มีการทำ contour ทำปากแบบแฟนซีด้วย
<laughs>
โอ้ ตอนนี้เทรนด์นี้กำลังฮิตเลยใช่ไหมคะ ทาตาสีฟ้าเนี่ย อืมเก่งมาก เก่งมาก คนเก่ง คนเก่ง Image โอ้ แต่งหน้าสวยมากเลยค่ะ มีแววเป็น makeup artist เลยนะคะเนี่ยค่ะ
แม่จะหนูแต่งหน้าให้ไหม
โอม จะดีเหรอคะ ดี แต่งหน้าให้แม่เหรอ
เพราะว่า
แล้วมันจะสวยไหม สวย
แม่สวยไหม
ฮะ
หนูจะแต่งหน้าให้สวยเลย เพราะว่าหนูตูจะจบแล้วมันสวยแค่ไหน
รอดูกระจกแล้วสวยแล้วแม่ก็จะสวยใช่ไหม
นี่หนูหนูทำหน้าให้เก็บโทรศัพท์ก่อน
อ่ะเก็บโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวหนูทำหน้าให้ โอเค อ่ะอ่ะมาดูผลงานอิมเมจนะ ตาหลับตา
เพราะว่าแม่เอาสีอะไร
อ่ะสีอะไรก็ได้หนูหนูเลือกมาเลย
เอาสีทองไหม
อ่า ได้หมด อ่ะทามา
โอเค
อือหือ
หลับตานะ
อือหืออือหือ อือหือ
อืออือ
ว้าว
อืม
อุ้ยมีสีที่ผิดที่ผิด
โอ้ my god ฝีมือลูกสาว โอ้ my god สีสวยมากค่ะ โอ้ baby
เอ้ยฉันไม่ได้ไปเป็นพี่ฉันเป็นพี่
อ่าไม่ใช่ baby เหรอ เธอเป็นพี่เหรอ โอเค
อืม
โอ้มีผสมสีด้วย สีทองและสีเงินต่อ โอ้
เฮ้ยมันเป็นสีน้ำบัว
ว้าว แม่สวยจังเลยค่ะ
เราต้องจะจบที่
โอ้ my god อ้าวสวยมากเลยค่ะ อือหือ อือหืออือหือ
โอเค ด้านนี้
อ่าทาอายแชโดว์ด้วยอ่ะสองฝั่งสองฝั่ง โอ
ก็
้
จมทีเรียม
ประกายสวย โอ้จุ่มสองสีเลย มีสีทอง สีเงิน สีน้ำเงิน สีม่วง สีแดง สีเขียวออกครบเลยนะเนี่ย โอ้ตาย จะดีเหรอลูก จะดีเหรอ
เอาออกให้
มันเยอะเกินนะ แม่ว่าจะดีหรือ
หนูเอาออกให้
อ่ะโอเค โอเคค่ะ อ่ะต่อต่อ
นี่ น้อยยัง
อ่ะอ่ะโอเคน้อยละ โอ้โห น้อยยัง
ยังเฮ้ยน้อยแล้วน้อยแล้ว
อ๋อโอเคน้อยอ่ะให้ balance กันด้วยนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ให้ balance กันด้วยนะ
เป็นพิสดารจังเลย
อืม balance กันด้วยนะ อ่าไม่ใช่โมเมพาเพลินนะอิมเมจพาเพลินค่ะโอ้โห โอ้โหคัดเบ้าให้แม่ด้วยโอ้ ว้าว คุณแม่สวยมากเลย อือฮะโอ้โหโอ้โห อิมเมจต้องสัดส่วนตรงนี้ต้องเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเหลือพื้นที่ว่างอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูก อ่าอ่ะ อืมฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่เห็นทาเลย
เอาทาแล้วนี่
มันน้อยไปมันไม่ balance กันนะอือฮึ
โอเค
อือฮึ โอ้ my god สวยมากค่ะ
แม่ลองตอบตาตรงมันสวยแค่ไหน
อ๋อ อ๋อ อ่ะปัดแก้มด้วยสิคะ
เออตึกสิแม่สีอะไรสีชมพูไหม
ได้ค่ะ นี่ไงเอาตรงนี้มาปัดเนี่ย
โอเค
เห็นไหม
ขอโทษทีนะครับ
ขอโทษทีนะคะเบาๆนะอย่าถูกจุ่มแรงอ่ะอ่ะอ่ะค่ะอ่ะปัด
อืมอืมอืม
โอ้ตาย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 
เฮ้ยหนูด้วย
อ่ะปัดให้แม่กัน อืมอืมอืมเอาจมูกด้วยเอาสีเดียวกันเลยเหรอไฮไลท์เลยเนี่ย
ทาจูจ้ะ
อ่า
น่ะสีมันจะค่อยๆคุ้นคุ้น
อ่าอ่าอ่า สีมันค่อยๆคุ้นๆเหรอ
อืม
อืม อือหืออืม อืมอือหือ พอยังแม่สวยยัง
ยัง
นี่ไม่สวยอีกแล้วคะเนี่ย
ต้องทาปากก็เลยเมื่อกี้หนูทาปากสวยแค่ไหน
<laughs> ทาปากด้วยเหรอ
อืม
อ่ะมามามาจัดมา ทาปากทำยังไงทาปากทำยังไง
ทาแบบนี้
เอาเลยค่ะ อืม อือหือ
เอ๊ะเอ๊ะ
อือหือ อืม อือหือ อือหือ
อืมอืม
อือหืออืมอือหือ
อืม
เอาปากกายด้วยเอาปากกายด้วยสีสีไหนดี ปากกายสีอะไรดีสีนี้เหรอ
เจ็บเจ็บ โอเค เดี๋ยว
ปากกายทองโอ้โหปากกายทองเลยเอาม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 า อือหือ
อ่า อ่า จริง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 เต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 
เหมือนอิมเมจอยากจุ่มอะไรอิมเมจก็จุ่มเนาะใช่ไหม หนูอยากจุ่มอะไรหนูก็จุ่มเลยใช่ไหมอ่ะอ่ะอ่ะจุ่มมา
ใช่ และ
อือหือ อือหืออือหือ อ่ะมาดูผลงานอิมเมจอ่ะมาดูผลงานอิมเมจนี่คือฝีมือการแต่งหน้าของน้องอิมเมจนะคะแต่งให้คุณแม่ดูสิสวยไหม ฮะสวยไหมแม่สวยไหม แล้วอิมเมจสวยไหมอิมเมจสวยไหม อืมว่ะ
แม่
<laughs> อะไรคะ
วันเนี้ยชาติกนะมาติดแก้มได้เราไปจุ๊บมันแรง
โอ้ไม่ไม่ได้โดนเลยยังไม่ทันได้โดนเลยไม่มีค่ะลูกไม่มี
แม่มีไหมมีไหม อุ้ยเดี๋ยวไปจับแม่ แม่นี่ของหนูนะหนูต้องดูต้องดู
อ่ะรู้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 ของหนู อือหือ ทำไมท่าทางการแต่งหน้าอิมเมจเหมือน เหมือนจะกินข้าวเลย <laughs> ดูสิ สวยไหม ชอบไหม ชอบไหมคะ
แม่ขอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมบังตา
เอาตัวถับไปกัน เย้
เลิศนะ เลิศนะ อิมเมจแต่งหน้าให้พี่ฝน
Wow, amazing.
หนูแต่งหน้าให้แม่
เห็นไหมอิมเมจเอ
That is very nice.
ออิมเมจแต่งหน้าแม่สวยมาก เลย
So like um สายฝอเหรอ อันนี้สายแม่มดใช่ไหมแต่งอิเมจ
แฟนซีแบบแฟนซีให้แม่นะคะ
แฟ คือคักแค่วะ so ไฮโซหรูหราหมาเห่ามากเลย